ผลกระทบต่อเนื่องนะพี่น้อง นี่คือเหตุเพลิงไหม้อยู่ทางฝั่งกัมพูชา อยู่ในตามเมืองนะพี่น้อง ตามหมู่บ้านนะ ก็เหตุเพลิงไหม้ค่อนข้างจะเยอะ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยทางฝั่งกัมพูชาเองนะ เขาแบนสินค้าไทยนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเนาะ ไฟฟ้าเขาก็ยังแบนนะพี่น้อง ซึ่งพอมีเหตุการณ์แบนไฟฟ้าไทยนะ มันก็ทำให้สายไฟนะพี่น้องเนาะ ที่อาจจะเก่าอยู่แล้วเนาะ พอตอนนี้คือไฟฟ้านะพี่น้อง ไม่พอใช้นะ เพราะว่าทางฝั่งกัมพูชาเองเนี่ย เขาใช้เครื่องปั่นไฟด้วยในไอ้บริษัทไฟฟ้าเนาะ ที่ใหญ่ๆ นะพี่น้อง เขาก็ใช้เครื่องปั่นไฟด้วย พอทีนี้ไฟฟ้ามันก็ตกนะ ไปทำให้มันติดๆ ดับๆ แล้วก็บวกกับสายไฟที่กัมพูชาเนี่ย ระยงระยำเนี่ยนะพี่น้อง ที่เป็นไฟฟ้า สายไฟฟ้าที่รุ่นเก่าเนาะ มันทำให้เหตุเกิดเพลิงไหม้นะพี่น้อง ซึ่งหลายจุดมากๆ นะพี่น้องเนาะ ที่มีเหตุเพลิงไหม้ทางฝั่งกัมพูชาเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ก็คืออยู่ในบ้านนะพี่น้องเนาะ อยู่ในบ้านนะพี่น้อง นี่เห็นไหม อยู่ในเขตชุมชนนะพี่น้อง ก็มีเหตุการณ์เพลิงไหม้ แต่สิ่งที่บ่าวยอดได้เห็นอย่างหนึ่งนะพี่น้อง รถดับเพลิงนะ มาค่อนข้างช้านะพี่น้อง มาค่อนข้างช้านะพี่น้องเนาะ ถือว่าทั้งน้ำท่วมนะพี่น้อง เห็นบ่เนี่ยนะพี่น้อง นี่ทั้งน้ำท่วมเนาะ แล้วก็มีไฟไหม้ด้วยเนาะ บาปซ้ำกรรมซัดจริงๆ นะพี่น้อง ที่ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเนี่ยประเทศไทยเนี่ยน้ำท่วมนะพี่น้องเนาะ น้ำท่วม แล้วก็บอกว่ามันไม่ปลอดภัย นี่คือทางฝั่งกัมพูชาเองพี่น้อง มีทั้งน้ำท่วมเนาะ มีทั้งไฟไหม้ คือมาในที่เดียวกันเลยนะพี่น้องเนาะ คือมาในที่เดียวกัน เหตุนี้ทำไมถึงเกิด หนึ่งแหละ บ่าวยอดเชื่อว่าสิ่งอย่างหนึ่งเลยคือไม่ได้ใช้ไฟฟ้าไทยนะ มันก็ทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดผลกระทบมากขึ้นนะพี่น้องเนาะ ถือว่าบาปซ้ำกรรมซัดจริงๆ นะพี่น้องเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่มันเกิดขึ้นกับทางฝั่งกัมพูชาเองนะพี่น้อง หลังจากที่มีเหตุการณ์ร้ายๆ นะพี่น้อง เกิดขึ้นมากมายเนาะ ถือว่าแน่นอนแหละ คือจุดที่หนักๆ เลย คือที่เกิดผลกระทบชัดเจนเลยคือเหตุเพลิงไหม้นะพี่น้องเนาะ เหตุเพลิงไหม้ที่กัมพูชาเนาะ ที่บ่าวยอดได้เห็นก็ทำให้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะ ที่เขาไม่ยอมรับความจริงเนาะ แน่นอนแหละ คนที่โพสต์คลิปลงก็บางคนก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะพี่น้องเนาะ ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่ากลัวนะพี่น้อง กลัวไอ้เขาปรับไปเตือนทัศนคติเนาะ แน่นอนแหละ เขาจะโทษเนาะพี่น้อง โทษแต่ประเทศไทยเนาะพี่น้อง โทษแต่คนไทยคนเสียมเนาะ แท้ที่จริงแล้วเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้เองเนาะพี่น้องเนาะ ไฟไหม้เอย แล้วก็น้ำท่วมเอยเนาะ มันก็ผลกระทำที่เขาทำนะพี่น้อง ที่เขาทำกับคนไทยนะ มันเกินนะ มันเกินกว่าคำที่ จะบอกว่าโทษไทยหรือว่ามันเกินที่คนไทยจะให้อภัย ปกติแต่ละปีนะพี่น้อง เหตุเพลิงไหม้นะ เหตุเพลิงไหม้เยอะๆ ก็คนไทยเข้าไปช่วยเนาะ แล้วก็เหตุน้ำท่วมคนไทยก็ไปช่วย แต่พอทีนี้เนาะ สิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นนะพี่น้อง มันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน หนึ่งเลยคือกัมพูชาเนี่ยไม่ลงรอยกับประเทศไทยเนาะ ไม่ชอบประเทศไทย ดูถูกประเทศไทย ดูถูกคนไทย ดูถูกผู้หญิงไทย ผลสุดท้ายนะพี่น้อง ที่มีเหตุการณ์เพลิงไหม้แบบนี้เนาะ ชาวบ้านทำยังไง ร้องไห้เนาะ อยากขอประเทศไทยนะเข้าไปช่วยเหมือนเมื่อก่อน ไม่ได้แล้ว ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยคือบางทีรัฐบาลเนี่ยเขาก็ไม่ได้ช่วยเต็มที่ เพราะว่าเขามีแค่นั้น อาจจะเต็มที่แหละ ศักยภาพเขาอาจจะมีแค่นั้นเนาะ รถดับเพลิงเนี่ย ถ้าช่วยไฟไหม้เนาะ รถดับเพลิงเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะเนาะ ไม่ได้มีเยอะเหมือนประเทศไทยที่จะมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือดูแลเนาะ ซึ่งทางฝั่งประเทศไทยเนี่ยทุกตำบลเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า 5 คัน 10 คันเนาะ ทุกตำบลนะพี่น้อง แล้วถ้าอำเภอล่ะเนาะ จังหวัดล่ะ เพราะว่าอำเภอหนึ่งน่ะมันก็มีหลายตำบลนะพี่น้อง ตำบลหนึ่งอาจจะมีหกเจ็ดหมู่บ้าน แปดหมู่บ้านก็แล้วแต่ ตำบลเล็กตำบลใหญ่ จะมีทุกตำบลนะพี่น้อง อันนี้บ่าวยอด ทำไมบ่าวยอดถึงรู้เนาะ เพราะว่าบ่าวยอดอยู่ในประเทศไทย อยู่ในต่างจังหวัดประเทศไทย ต่างจังหวัดก็มีเนาะ ตำบลนี้เนาะ อย่างเช่นบ่าวยอดอยู่ที่ระยองเนาะ บ่าวยอดอยู่ที่ตำบลนาตาขวัญเนาะ ก็ถือว่าหลายคันเนาะ ตำบลหนึ่งนะพี่น้อง ทุกตำบลต้องมี แล้วก็ต่อๆ ไปตำบลบ้านแลง ตำบลหลายๆ ตำบลนะพี่น้องเนาะ ที่มันมีแบบเดียวกัน ซึ่งต่างจากกัมพูชาที่อาจจะมีแค่ในตัวอำเภอนะพี่น้องเนาะ มันก็ไม่สามารถที่จะมาตอบโจทย์ได้ ณ ตรงนี้ ทำให้บ้านที่บ่าวยอดได้ให้เบิ่งไปเบื้องต้นนะพี่น้อง ทำให้บ้านเนี่ยไฟไหม้เนาะ เกิดความสูญเสีย ร้องห่มร้องไห้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละมันตอบโจทย์ว่าเนี่ยแหละ การที่คุณเนี่ยไม่ใช้ไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ย มันเกิดผลกระทบขึ้นจริงๆ นะ เกิดผลกรรมขึ้นจริงๆ เนาะ ซึ่งบางคนก็เอามาม่าเนาะ อินฟลูดังๆ มาม่าเพื่อไปเผาทิ้งนะพี่น้อง เอาอาหารการกินที่เป็นสินค้าไทยไม่พอใจเนาะ เอาไปแบบว่าโชว์พาวเวอร์เนาะ แต่ผลสุดท้ายนะพี่น้อง ผลสุดท้ายที่ได้คือในความลำบากของคนที่อาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะ อย่างเช่นเหตุไฟไหม้วันนี้นะพี่น้อง ไฟไหม้ที่พนมเปญเนาะ ไฟไหม้ที่นอกเมืองอาจจะเป็นกำปงจามเนาะ หรือว่าสถานที่ต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งชุมชนที่ไม่สามารถระบุชื่อได้นะพี่น้อง ซึ่งสิ่งดังกล่าวเหล่านี้นะ มันมีข้อมูล มันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้น มันมีสิ่งที่เรียกว่าเวรกรรมนะครับ คือจั่งบ่าวยอดได้เห็นนะพี่น้อง อย่างเช่นไฟฟ้าลัดวงจรทำไมมันถึงเกิดนะ ถ้าบ่าวยอดเชื่อนะว่าใช้ไฟฟ้าไทยเนี่ย ถามว่าเกิดไหม เกิดแหละ อาจจะมีน้อยเนาะ แต่ถ้าใช้ไฟฟ้ากัมพูชาเองที่ใช้เครื่องปั่นไฟเนาะ โดยที่อาจจะไฟฟ้าไม่พอเนาะพี่น้องเนาะ ติดๆ ดับๆ แบบนี้มันก็ทำให้สามารถที่จะช็อตได้ อย่างเช่นเราเสียบปลั๊กเนาะ เสียบปึ๊ด เสียบเข้าเสียบออก เสียบเข้าเสียบออก ทำให้ปลั๊กหลวม ทำให้ไฟมันอาจจะปะติดปะต่อไม่สมบูรณ์นะ ทำให้ช็อตได้ ก็เหมือนกันเนาะ นี่คือเขาไม่ใช้แล้ว สินค้าที่เป็นของไทยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นมาม่า ปลากระป๋อง ผงชูรสนะพี่น้อง รวมมาถึงไฟฟ้า สิ่งเหล่านี้มันก็เลยเกิดขึ้นนะ มันก็เลยเกิดขึ้น ทำให้ทางฝั่งกัมพูชาเองเนี่ย เจอผลกระทบหนักมาก ไม่ใช่แค่ว่า โอ๊ย น้ำท่วมอย่างเดียวเนาะ ไม่มีไฟไหม้ มีทั้งไฟไหม้ มีทั้งน้ำท่วม ถือว่ามารวมๆ กัน ทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดในที่เดียวกันเนาะ ในเวลาไล่เลี่ยกัน จนเอาไม่หวั่นไม่ไหวเนาะ จะหนีน้ำท่วมเนาะ จะดับไฟ ไม่รู้จะทำตัวไหนดี ตัวไหนก่อน ทำให้พวกชาวบ้านนะพี่น้อง สับสนวุ่นวายเนาะ ปะติดปะต่ออะไรไม่ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะพี่น้อง มันส่งผลสะท้อนอย่างหนักนะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจเนาะ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านธรรมดาทั่วไปนะพี่น้อง นี่แหละคือสิ่งที่มันเกิดผลกระทบนะพี่น้อง จากการที่แบนสินค้าไทยนะ เอา สำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยอดนะ แรงงานลาว Channel นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณ FC เมิดสุผู้สุคนพี่น้อง ที่ให้การติดตามและรับชมนะพี่น้อง ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะพี่น้อง ถือว่าบ่าวยอดเองก็อาจจะอวยพรเนาะ อาจจะไม่ได้เก่งเหมือนคนอื่นนะ สำหรับคลิปนี้บ่าวยอดสิขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ